ปรดใส่ใจสักนิดเพื่อชีวิตชีวา
ลักยิ้ม ลูกอมสมุนไพรผสมกระชาย
กลับเข้ามาสู่รายการชีวิตชีวาในช่วงสุดท้ายนะคะ เรายังอยู่กับทริปสุขภาพดีด้วยวิถีธรรมชาติครั้งที่ 25 ซึ่งเราเดินทางมาที่จังหวัดเพชรบุรีนั่นเองนะคะ หลายๆคนเนี่ยเวลามาเที่ยวเพชรบุรีส่วนมากก็จะไปเที่ยวที่ชะอำแล้วก็จะไม่ค่อยรู้หรอกว่า จังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวที่ไม่ใช่ทะเลอีกมากมายนะคะ ถ้าเกิดว่าขับไปเที่ยวในจังหวัดเนี่ยจะเห็นภูเขาจะเห็นทุ่ง จะเห็นสวนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยมีความโดดเด่นในเรื่องของพืชพันธุ์เกษตรมากๆนะคะ เราจะมาท่องเที่ยวกันนะคะเป็นท่องเที่ยววิถีธรรมชาติ และดูแลสุขภาพไปด้วย กับการมาเที่ยวสวนตาลโตนดนั่นเองนะคะ และตอนนี้เราอยู่กับลูกชายของคุณลุงถนอมนั่นก็คือคุณอำนาจผู้เงินนั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่อำนาจค่ะนี่สวนตาลมีต้นกี่ขนาดกี่ไร่คะพี่อำนาจ
ตรงนี้พื้นที่10ไร่
10 ไร่
จำนวน450ต้น
โอ้
นะครับ
10 ไร่ปลูกได้450 ต้นเลยนะคะ
ครับผม
เป็นตาลโตนดทั้งหมดเลยเหรอคะ
ตาลโตนดทั้งหมด
ทีนี้ตาลเอาไปทำอะไรได้บ้าง
มันมีประโยชน์ตั้งแต่รากถึงยอด
ค่ะ
รากนี้เมื่อก่อนเขาตัดไปต้มเป็นยาขับปัสสาวะ
อ๋อรากต้นตาลนี่เหรอคะ
เข้าในสูตรยารักษาโรคไต
อ๋อค่ะ
นะครับ แล้วก็ไอ้กาบติดต้นพวกนี้เอามาทุบเอาเส้นใยข้างในมาทำหมวกทำตะกร้าทำกระเป๋าทำแปรงถูผ้าไอ้พวกใบตาลแห้งก็ไปทำฟืนเคี่ยวน้ำตาล
อ๋อ
นะครับทีนี้มันมีต้นตัวผู้ต้นตัวเมีย
ฮะเอาละคะมีต้นตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ แยกต้นชัดเจนกันเลยนะครับ
หน้าตามันต่างกันยังไงคะตัวผู้ตัวเมีย
ถ้าตัวผู้
มันมีเพศบ่งบอกอะคะเพศ
ถ้าแหงนขึ้นไปเป็นต้นตัวผู้จะมีแค่งวง
แหงนขึ้นไป
แล้วก็ดอก
อ๋อตัวผู้ไม่มีลูก
นะครับ ไม่มีลูก
เอ้ย ตัวผู้ไม่มีลูกแต่มีแหงนอย่างนี้
ครับ
ส่วนตัวเมียไม่มีแหงนมีลูก
ครับผมครับ
ทีนี้พอเราสรรพสิ่งทั้งหลายของต้นได้ประโยชน์แล้วตัวลูกหรือผลให้ประโยชน์อะไรบ้างคะพี่อำนาจ
ครับผม ผลตาลก็อันดับแรก เอามาทำกับข้าว
ทำกับข้าวลูกตาลที่มันลูกขาวๆนั้นไหม
เอามาซอยบางๆต้มจิ้มน้ำพริก
อ่อนๆ
หรือไม่ก็ทำแกงหัวตาลพอลูกมันพอดีทานอ่อนก็ตัดลูกพวกนี้มาผ่าเอารอนข้างในมาทานสด
ค่ะ
ทำลอยแก้ว
อ๋อไอ้ที่เราเป็นลูกเล็กๆนี่คือรอนข้างในของผลตาลอีกทีหนึ่ง
ครับผม ครับผมทีนี้ถ้าตัดไม่ทัน เดี๋ยวพอมันสุกหล่นก็เอาลูกสุกพวกนี้มาทำขนมตาล
อ๋อ
แล้วส่วนนี้ คนท้องถิ่นในอดีต
ค่ะ
ตัดที่ไม่อ่อนไม่แก่แบบนี้
ค่ะ
หั่นบางๆตากให้แห้ง
ค่ะ
ต้มกินเช้าเย็นไปลดน้ำตาลในเลือด
อ๋อ
นะครับ
โอ้มีคุณค่าทางยาด้วย
ใช่ประเภทเลือดข้นเลือดหนืดนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีแคลเซียมเยอะมาก
โอ้อย่างนี้สำหรับคนที่กลัวกระดูกพรุน
ใช่นะครับ
คุณผู้หญิงวัย Golden Age ทั้งหลายนะคะก็ต้องทานเลยนะเขาเรียกอะไรไอ้ท่อนอย่างนี้เขาจะเรียกอะไรอะพี่
นะครับ มันเป็นทั้ง เขาเรียกงวงตาล
งวงตาล
แต่ภาษาท้องถิ่นเขาเรียกว่าปลีตาล
แล้วที่ทำน้ำตาลเอาอะไรมาทำ
ก็ตัวนี้แหละ
ต้องบอกนะคะว่าน้ำตาลที่มาจากตาลโตนดเนี่ยถือว่ามี ค่าของความหวาน ที่ต่ำที่สุดและเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพที่สุดถ้าเทียบกับค่าความหวานของน้ำตาลประเภทอื่นๆเขาบอกว่าน้ำตาลขึ้นช้ามากๆเลยกับการทานน้ำตาลจากตาลโตนดนะคะ
เดี๋ยวผมขึ้นไปปาดให้ดูช่อหนึ่งข้างบนน้องๆไม่ต้องตามขึ้นไปนะจ๊ะอยู่ข้างล่างนะจ๊ะเดี๋ยวขึ้นให้ดู
ได้เลย
น้ำตาลสด น้ำตาลโตนดน้ำตาลข้น
ค่ะ
มันได้จากช่อดอกเหล่านี้ที่อยู่บนยอด
อ๋อ
นะครับ ต้นตัวผู้จะไม่มีลูก
อืม
ต้นตัวเมียถึงจะมีลูก
ค่ะ
ได้ทั้งสองต้น
อ๋อทั้งสองต้นก็มีน้ำตาลอยู่ใน
ครับ แต่ตัว
เขาเรียกอะไรใน
ในงวง
งวง
แต่ตัวผู้มันทำง่ายกว่า ด้วยไม้อันนี้เขาเรียกไม้คาบนะครับ
อ๋อฮะ
ในสภาพจริงบนยอดก็เสียบแบบนี้ไว้หนึ่งข้าง แล้วก็จับงวงตาลใส่ทีละหนึ่งงวง
ค่อยๆทำทุกงวงอย่างนี้เหรอคะ
จ้าบีบไปงวงละหนึ่งเที่ยวเบาๆแบบนี้
โอ้โถต้องทะนุถนอมด้วยเนาะบีบหนักก็ไม่ได้เดี๋ยวตาย
จ้า วันที่สองบีบเขาซ้ำไปที่เดิมงวงละหนึ่งเที่ยวให้หนักขึ้นอีกนิดนึง
อ๋อ
ชาวบ้านก็ดึงไม้ถอยหลังมานิดนึง
อ๋อมันจะแคบลงมาก็จะบีบง่ายขึ้น
แล้วก็บีบ นะครับ ตั้งแต่วันที่3ไปจนถึงวันที่5บีบไปงวงละ3เที่ยวให้หนักขึ้นไปทุกวันนะครับ
โถ นี่นะ
ก็ดึงมาอีกนิดนึง
ค่อยๆค่อยๆนวด ให้แบบ เจ็บเพิ่มขึ้น
นะครับ เนี่ยหนึ่งเที่ยว
ค่ะ
วนใหม่จนครบ3เที่ยวทั้ง 2 งวง
3 เที่ยว ทุกวันอีก3วัน
ครับ วันที่4ดึง
อ๋อลึกลึกขึ้น
วันที่5ดึง
อ่าค่ะ
นะครับมันจะหนักขึ้นทุกวัน วันที่ 6วันสุดท้ายตายกันไปข้างหนึ่ง
อ๋อ
ชาวบ้านเขาก็ใช้น้ำใส่กระบอกให้เต็มน้ำธรรมดานะครับ
ค่ะ
เอาขึ้นไปแช่ไว้ให้มิด เพื่อให้น้ำซึมเข้าไปในตาดอก
อืม
ดอกก็จะเริ่มฝ่อเริ่มด้านนอกตายไปทั้งหมด
อืม
ก็แช่ไว้อีก2วัน2คืนพรุ่งนี้เช้าเอามีดไปเชือดที่ปลายงวงเขาแบบนี้
ประมาณนั้น น้ำก็จะออกมา
ครับผม ทีนี้ เราลองมาดูนะครับว่าทำไมมันหยด และทำไมมันหวาน
อืม
นะครับเพราะว่างวงที่เราบีบเรานวดทุกวันมันช้ำทุกวัน
อืม
ช้ำจนทำให้แกนกลางของงวงเหล่านี้มันอักเสบคั่งน้ำจากการบีบไปทั้งหมด
อืมเหมือนคนนั่นแหละ
ทีนี้ตัวความหวานที่มันผลิตขึ้น ก็คือส่วนที่ใบเขากระตุ้น
อืม
ให้งวงเหล่านี้และที่อยู่ในช่อเดียวกันตรงนี้หลั่งออกมาเพื่อล่อแมลงมาตอมดอก
อืม อื
หลั่งแล้วมันไม่ออกทางดอกเพราะมันฝ่อ
ค่ะ
มันก็เลยผสมรวมไปกับน้ำที่หยดออกมานะครับเวลาเคี่ยวน้ำตาลเราถึงต้องใช้ความร้อนต้มสกัดเอาน้ำออก
อ๋อ
ให้อยู่แค่ตัวความหวาน
เอาล่ะวันนี้เราได้เรียนรู้แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้มีโอกาสไปชิมแล้วก็ไปดูทำขนมตาลซึ่งเดี๋ยวเราก็มาติดตามภาพบรรยากาศกันต่อวันนี้ขอบคุณพี่อำนาจผู้เงินกันอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณมากๆเลยใครสนใจมาเที่ยวชมได้เลยค่ะที่สวนตาลลุงถนอมนะคะนี่แหละคือความภาคภูมิใจของชาวเพชรบุรีและคนไทยทั้งประเทศนั่นเองนะคะวันนี้หมดเวลาของรายการชีวิตชีวาแล้วนะคะเดี๋ยวทริปหน้าจะพาไปไหนใหม่ต้องติดตามกันให้ดีขอบคุณมากๆนะคะสำหรับ
ครับผม
CP RAM ที่ให้การสนับสนุนนะมีอาหาร plant based มาเสิร์ฟข้าวลาบ plant based เขาอร่อยมากข้าวคะน้าหมูกรอบ plant based อร่อยมากก็ต้องขอบคุณมากๆสำหรับ VG for Love นะคะเป็นอาหาร plant based อร่อยง่ายไม่มีเนื้อสัตว์แล้วก็มีเมนูหลากหลายให้เลือกด้วยค่ะแล้วขอบคุณสำหรับโรงแรมซีแซนซันจังหวัดเพชรบุรีนะคะที่ชะอำวันนี้ลากันไปก่อนพบกับดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์ครั้งใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้สวัสดีค่ะ
ขนมตาลได้จากตาลที่สุกหล่นจากต้นเท่านั้น ถ้าเขาสุกอยู่บนต้นเราไปเก็บมาใช้ไม่ได้นะคะ ต้องให้เขาสุกหล่นลงมาเอง เก็บมาแล้วล้างน้ำให้สะอาดปอกเปลือกข้างนอกออกข้างในเขาก็จะเป็นสีแบบนี้ เราก็จะเอาอันนี้ไปใส่ในน้ำแล้วก็ขยำขยำเพื่อให้เนื้อตาลออกกรองเอาเส้นใยของตาลออก น้ำที่กรองได้ใส่ถุงผ้าแขวนไว้1คืน เพื่อให้น้ำหยดออกให้หมด และจะได้เนื้อตาลแบบนี้ค่ะ อันนี้คือส่วนผสมของขนมตาลมีแป้งข้าวเจ้า เนื้อตาลกะทิและน้ำตาลทรายนำแป้งข้าวเจ้า เนื้อตาลกะทิบางส่วนมานวด นวดนานๆจนกว่าเนื้อแป้งจะเนียน เสร็จแล้วใส่กะทิที่เหลือและน้ำตาลทราย คนให้น้ำตาลละลาย พักทิ้งไว้ 2-3 ชั่วโมง หรืออาจจะมากกว่าจนกว่าขนมมันขึ้น อันนี้คือขนมที่ขึ้นแล้วพร้อมนึ่ง โดยตั้งน้ำให้เดือดใช้ไฟแรงใช้เวลานึ่ง 15 นาทีค่ะ
สัปดาห์หน้า วิธีบำบัดอาการปวดหลังร้าวลงขา ห้ามพลาดนะคะ